มันไม่มาตรฐาน
มาตรฐานคือช้อนโต๊ะอันนี้
อ่าอันนั้นก็เรียกว่าช้อนแกง
หนึ่งช้อนแกง เอ้าเวลาเราทำกับข้าวเวลาเราไป present งานหนึ่งช้อนแกง
อ่าแต่
หนึ่ง
ให้สิคะ
แสดงว่าผมกินยาผิดมาตลอดเลยผมว่าสั่ง
คุณแม่จะเอาช้อน
ครับผมตอนนั้นผมกินยาผิดจริง
เพราะว่าจะสังเกตไหมช้อนไม่เท่ากัน
เข้าใจความรู้สึก
ๆครับ จริงๆจริงๆแล้วต้อง
อ่าไปห้องก็เล็กไปห้องก็ใหญ่
ไป
นะครับเพื่อนเพื่อนสงสัยว่าช้อนชาคืออะไร
อ่าเดี๋ยวเราจะดูนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ
ฟัง ฟัง
ขนาดใหญ่ถัดมาก็คืออะไรคะ one teaspoon
ช้อนชา
ชา และนี่ก็คือ
วันที
อ่าหนึ่งส่วนสอง
ครึ่งช้อนชา
อ่าช้อนชา
แต่นี่คือถ้าครึ่งนี่เราปาดไหม
ใช่ป่าเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้
ปาด
พอขนาดเล็กนั่นก็คืออะไรคะหนึ่งส่วน
ช้อนโต๊ะไง
สี่
ไปเลยไม่จ่าย
ก็จะเขียนไว้เนี่ยก็จะเขียนไว้ เราจะเอาเท่าไหร่เราก็ใช้ช้อนอันนั้น ในการตวงนะหาเพราะฉะนั้น
น้ำเปล่า
มาเดี๋ยวแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มไหน
นั่นไงเมื่อกี้
อ่านี่นะอ่าโอเคอ่ากลุ่มไหน กลุ่มไหนทำก่อน
อะไรคือช้อน
กลุ่มกระบือ
กลุ่มกระบือมาแล้ว เอาเอามาหลังเต็มก่อนเหรอกูต่อยเลยนี่เดี๋ยวนี้
อาจารย์จะสอนให้ดีกลุ่มแล้วมันจะเสียเวลาแบบแรกกันนะที่ให้มาก่อนตั้งแต่แรก
ได้เลยนิวได้เลยเพื่อนเอาติดปุ๊บ
โอ้ได้กันนะ
คุณเลี้ยงเหล้าใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวกลุ่มนี้
พี่หน่อยตัวกูก่อน
เก้นเจอเพื่อนเก้นเจอไม่มี
แม่งมึงไม่ค่อยเลยนะไอพี่สันติ
เออไม่คือกูไม่ค่อยมา
ครับอาจารย์ครับ
แล้วกูก็ต้องมีลูกไง
ออกออกให้อาจารย์เข้าหน่อย
อันนี้ส่วนกลิ่นวานิลาเนี่ยเราแต่งเอาเองนะ
โอ้นี่กินใช่ไหมครับ
ใช่วานิลานะแล้วแต่เราแต่งว่าจะเข้มจะมาก
มัน สีสีมันดำ
นอนหัวเราะ
สีมันอย่างเงี้ยเวลาเคยเห็นไหมพวกไอ้ไอ้เป็นวานิลา
อุ้ย
จะออก
มึงดูไอ้นี่มึง
นั่น
นั่นแหละเพราะฉะนั้นใส่นิดเดียวนะ ไม่ต้องใส่เยอะ แต่งกินเราเอง
ผมนึกว่ามันเสียแล้วอาจารย์น้ำมันน้ำมัน
มันเป็นสีของมัน
โอ้ผมเห็นเหมือนน้ำปลากัดที่บ้านผมเลย
ใครใครเคยเห็น
อีบ้า
ฝักปักอ่าวานิลามั่ง
ปักวานิลาไงอาจารย์
เป็นมันเป็นผลใช่ไหมครับ
มัน
ไม่เป็นฝัก
เลย
ใกล้ๆฝักตัวเขียว
อ่าใกล้ๆฝักถั่วเขียว
มันจะเป็นสีม่วง
อ่ามันเป็น
นี่คือน้ำคลอโรฟิลล์
ไม่ใช่
ไอ้นี่มึงเหลา
โคโลฟิลโคโลฟิลสีเขียวไอ้นี่มันสี
อ่างั้นแล้วก็นำ
กินวานิลา
ไปไปไปมึงไปฝัก
ผมเข้าใจความรู้สึกอาจารย์ใช่ไหมเขาบอกว่านะไปไปสอนเด็กนะทำไปแล้วจะกลับมาขาดตัว
แต่เราเริ่มเริ่ม
เออแสดงว่าได้แน่เพราะผมรักเด็ก
แน่ใช่ไหมรักเด็ก
เอ้ยผมรักครู
มาเดี๋ยวก็เธอไปแล้วเดี๋ยวเธอจะได้อ่ามามาอันดับแรกทำอะไร
แต่งครับแต่ง
เออ
อ่าและ
วุ้นผง
เฮ้ยมึง
วุ้นผงใช่ไหมคะ
มึงไม่เอาไป
ฉีกใส่ถ้วยด้วยกัน
มึงทิ้งไว้มึงเขียนแล้วมึงทิ้งไว้
กี่ช้อนงะกี่ช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเธอเอา
ได้เลยเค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 ยเอาโป้งหุ่นใต้ใต้ตัวนั้นไป
อันนี้นะ อ่า
ไอ้น้องกันกับ
เดี๋ยวเธอใส่ไปนะ นี่เป็นของเธอ
อร่อยมากเลยน้องมึง
อ่าอาเดี๋ยวไม่น่ากินแล้วอากินนี่เดี๋ยวไม่น่ากินแล้วมันกัดกระปะแล้ว
นี่คือผงวุ้นสำหรับทำขนมนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า นี่คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
อ่าเธอตวงเธอตวงไปก่อน
อันเต้าที่สุดตรงนี้เลย
เธอตวงไปก่อน
กี่
เดินจน
เธอใส่ในนี้ก่อน
ช้อนครับ
เธอใส่นี้ก่อน
เอา
ใส่นี่ก่อน เฮ้ยก่อนนี่เราตักไง
อ่าเดี๋ยวค่อยไม่ต้องหมดนะ
หมดไหม ได้ไหมครับ
อ่านี่ก่อนครับ
เราปาดกับนี้ได้ไหมอาจารย์เราปาดกับ
ได้ ปาดให้ อ่านะโอเคเอาลองทำดิอ่าลองดู
เนี่ยที่ผมเข้าใจคืออันนี้ช้อนโต๊ะแต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้คือเรียกว่าต้อง
คืนด้วยครับผมคืนด้วยครับผม
อ่า ตักตักให้เต็มก่อน ตักให้เต็มก่อน
แป๊บหนึ่งอาจารย์
อ่านะคะ
อืม ตีมันน้อย
เขาเขาต้องตักให้เต็มมันคือสปูน
ใช่แล้วก็
ครับมา
ปาบ
แล้วก็ปาดปกติชอบปาด
อ่าไหมคะ อ่า โอเค
สบายละ แล้วทีนี้เราใส่ในไหนอาจารย์
อ่า ใส่ไว้เลยในถ้วยของเธอจำไว้อะนะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
แล้ว
แล้วได้ต่อได้ต่อ
เราต่อไปต่อไป
อ๋อ
นมข้นจืด
นมข้นข้นจืด
อันเดียว
อ่าอันนี้
สามส่วนสี่ถ้วยตวง
อ่านเบือนอ่าน
อ่าถ้วยตวงไหนถ้วยตวงของเหลว อันนี้คือ
นมข้นจืด
อ่าน้ำข้นจืด
เล่เล่เยี่ยมเลย
สามส่วนสามนี่นี่
เดี๋ยวเธอก็ใส่ใน
น้อง
นี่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 
นี้นะ
น้อง
นี่ใส่ตรงนี้ครับ
นั่นนี่
ใส่ในนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอาเธอเธอไว้กันเองนะเธอใส่กันเองนะ
นี่คือนมข้นจืดนะครับ ใส่แต่ใด
อ่าแล้วกัน
สามส่วนสี่ครับตรงนี้ครับ เตรียมนี้ครับเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าเราต้องเราต้องตั้งที่ให้มันให้มันเบลอ
เตรียมนี้
โอเคก็ตั้งเลย
เออ โบดรู้นี่
โบจูนี่
แรงกลางจับปึ๊ดเลย
หยดหยดเลย อีกนิดนึงอีกนิดหยดหยดหยดเลยครับหยดมา
ให้เพื่อน
ลงม้วนน้ำยางแต่บอลน่ะ
เอออีกอีกอีกก่อนอีกก่อนอีกก่อนว่าหยิดก่อน
อีกก้อน
ได้ไหม
เออ
ได้เลย
ได้แล้วพอดีเลย ได้แล้วครับ
นี่คือ
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ปริมาณ
ต่อไป
สามส่วนสี่นะครับ
นมข้นหวาน ครึ่งถ้วยตวงพูดจุเลกันบางทีปิดว่างกันน้ำเลย
มันมัน
หนุ่มคอนว่าน
ครึ่งครึ่งครึ่งถ้วยตวงอุ้ยหมากัน
กลึงกลึงด้วยตวง
คลันก็เรียกว่าคลันแต่บ้านเรียกว่าคลัน
เดี๋ยวในตัวตวง นี่มาแล้วเลย
มัน
นี่ไง
ครับ
อันนี้วันครับ
นี่ใช่ไหมเขาทำถูกนะ
เออ
มึงโต้ยแบบนี้มึงตกล่ะ
มีค่าเล่นครับมั้ย
เออ เออเตือนตีตามมันมา
กลับแล้วได้ไม่ได้
ตีตามมันคงเออ
เดี๋ยวให้ไปเล่นรถแมคโครเลย
มึงอย่าตีกาตัวเลยเดี๋ยวมันเสียบเข้ามือมึงงั้นมัน
จานไปไหนอ่ะ
อันนี้นะ
อันไหนอะกลึงอันนี้ไหมอะ
เสียบปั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 บ
จ่ายปุ๊บเราก็จริงอีก
อะไรไม่อ่ะ เออนั่นนะเปีย
บอกผมแควกเยอะมึงเยอะแควกเยอะแควกเยอะเลยแควกเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนั้นเลยไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
ใช่
พอแล้ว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 
พอแล้ว เสกเดียวพอ
แล้วก็ต้องเจาะอีกรูหนึ่ง
เอ
อันนี้กลึงไหม
อย่านี่หนวดนมประจำ
นี่นะ อันนี้ไง
มาแค่นั้นพอนั่นแหละเทได้
อันนี้
One whole cup
ครับครับ
อ่านี่กลึงกลึงอะไรนะ
เนี่ยนี่อันนี้อันนี้หนึ่งครึ่ง
อันนี้อันนี้เต็มเลย
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้หนึ่งครึ่ง
เต้เต็มนี่ใช่ไหม
ยังครับ
อันนี้คือหนึ่งสูตรใช่ไหมคะ
อันนี้หนึ่งครึ่ง
อ่า
ตกไหมจานใส่
ครึ่งตัว
ครึ่งครึ่งเรือตวงใช่ไหมครับนี่
อ่า นี่ครึ่งถ้วยตวงวันฮะ
ใส่เต็ม
เธออย่างนี้
ตึ้งเลยแต่ไอติมเนี่ย
เธอกี่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเธอกี่
นิ่มลง
นิ่มเปีย
คนได้ กลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้
กลุ่ม
เอาเอาออกก่อน
กี่คน
กลุ่มกระปือประมาณ
สิบ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดดอแสดงว่าสามสูตรตวงไปอย่างละสามสามครั้งนะ
อาจารย์
นิ่มลงครับอาจารย์
นิ่มลงอะ
เดี๋ยวตวงตวงเพิ่มนะ
อืม
นะคะ
ไป
แล้วเดี๋ยวกลุ่มนี้สอง
บอกแล้วควันกับควายควายกับควัน
อาจารย์ครับมีมีมีที่ล้างไหมครับวันนี้สนิมมันลงไปลอยไอ้นี้เมื่อกี้
อ่ะไปล้างตรงนู้นเลยค่ะ
ตรงตรงตรงไหนครับ
ไปล้างปลาโนเลยครับเชิญเลยครับผม
หนึ่ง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 
อ่ะ
ปลด
หนึ่ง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 ใช่
เพราะฉะนั้น
หนึ่ง
กลุ่มนี้
เตพิมพ์มานี่
เอาไปล้าง
ตรงอะไรเพิ่มครับผม
สามสามเท่า
อะไรสามเท่า
ทุกอย่างสามเท่า
ก็แสดงว่าทำแบบนี้
สามถุงก็สามสูตร
สามครั้ง
เพิ่มอีก
อ่า
อ่า
สองเพราะว่าของเธอสิบเอ็ดคน
อุ่นนั้น
วุ้น
เดี๋ยวมันไม่พอ
วุ้นวุ้นนี้ก็ใส่ก่อน
ก็เหมือนกันก็ถ้าเพิ่ม
ก็ก็ตวงเพิ่ม
ล้างเปิม
อีกตาม
หมด
มีกล้อง
จอนร่องจอนโต๊ะ
อ่าเพิ่มอีก
อ๋อ
เป็นตามจอนโต๊ะ
ตอนช้อนโต๊ะอ่าเทไปเธอไปอีกก็ได้
นุ่มๆเตะเตะปุ้งนู้นเลย
แป๊บนึงอะไรหล่นลงมาไม่รู้
สองถุง อืมอ่ะเท
ไหนปุ้งอะปุ้งติดเกเลยอะ
เทลงไปเลยใช่ไหมครับ
ครับอ่าแล้วอีกนั้นนะ เพราะว่าจะได้
พอกิน
อืม จะได้พอกินกันนะ อืม
จะได้พอกินครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะ
แต่กลุ่มนี้ก็กี่คนหนึ่งสองสามสี่
ไม่เอา
เก้าคน แต่สามสูตรก็ได้นะหรือสองสูตรก็ได้แล้วแต่เรา
มามาแล้ว
อ่า
เราจะปาดด้วยปลายลิ้น
มาตามคำเรียกร้อง
กี่คนเอาละ อ่าโอเค
สรุปสรุปเท่าไหร่
กลึงหนึ่งเอานึ่งเทเลย
สรุปเท่าไหร่
เต็มเลย
เต็มมือ
ไอ้นั่นน่ะ
อ่า
ไอ้นั่นสามส่วนสี่สามเท่า
นี่ตัวนี้เต็มใช่ไหม
ไม่ได้เห็นเพิ่ม
ล่าง
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
สามส่วนสี่สามเท่า
เต็มสามถ้วยนะสามเตาตัวอันนี้ผมได้ไปสามอันเลยอะ
เอาลองลองบอกกิดบอกไว้นั่น
เข้าใจไหม อ่านมข้นหวานเออนมข้นจืดนะครับสามเท่าเพราะว่าหลายคนนะครับ แล้วก็นมข้นหวานก็สามเท่าเหมือนกัน แล้วก็
วุ้นผงวุ้น
เพราะเพราะว่าอะไรครับ
ผงวุ้นเพราะว่าปริมาณของคนเยอะครับ ก็เลยต้องทำทวีขึ้น
จ้ะ
มึงงก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกออก
แล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วแล้วใส่เลย
อันนี้เตะได้นะนี่
เทเทใส่ไหนครับ
เอ๊ะใส่ตัวนี้ก่อนนะ
ไปมั้งอ่ะ
เออเออตัวนั้นตัวนั้น
นั่นไม่พอ
ลูกโคมนู่นเลย
เก็บคุมเกาคุมอะไรมั้ง
ลูกโคมเล็กนู้น
คุมเพื่อนเลยแล้วคุมฉัน
หุ่นนั้นหุ่นนั้น
ปูนปูนได้ได้รวมหมดเลยไหมอะ
มา นะ ตาม
ไม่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 
อย่าได้ไปก่อน
เราคุมไม่ใจมานี่ทักคนนึง
อ่ะเราก็แควกกับช้อนเราอ่ะ
ออกแปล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 กนี่จนนะ
ไปเราคุมไม่ใจมานี่
โกมิด จะทำการ
จิ้ม
ชิม
เอ่อ
ร้อย
นี่ทำอะไรแล้วนะ
อ่ะ
นี่คือการทำอะไรนะ
นมข้นหวานแล้ว
อ่า
ลึกอะไรเลยล่ะ
เต้าหวย
เต้าหวย ตัวน้ำซอส
เต้าหวยพุทธอะไรนะ
ฟรุ๊ตสลัด
พุตติ้ง
เดี๋ยวถึงอะไรเลยนี่บอกว่านมข้นแล้ว
อ่าต่อไปคือน้ำน้ำน้ำเปล่าตรง
หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งดนตรีตัวตวงตรงตัวตวงขอเดินหนึ่งดนตรีตัวตวง
ซอง
นี่
นี่คือตัวตวงใช่ไหม
นี่คือตัวตวงอยู่ที่นึง
เต้าหวยเต้าหวย
ออกมาว่านี่ผมว่านี่นึงอี
ไม่มันเอาออกไม่ได้นะ
ไม่ได้
ผมว่าออก
มันเป็นแพ็คเดียวกัน
ดง
ยำตาดไหมนี่ยำตาดนี่อันที่สามใช่ไหมอ่า นี่คืออันที่สามนะครับ
ถ้วยที่ถามครับ
ตัวที่สามนี่คือนมข้นหวานนะครับนมข้นหวาน
อันเนี้ย
ไหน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 ที่เรื่อง
แล้วก็นี่คือนมข้นจืด
นี่เลย
นะครับ
ไหนนี่มันเร็ววะ
แล้วก็นมข้นหวาน
เบาสิเบาสิ
นี่คือผง
นี่กลิ่มเตี้ยม
วุ้นสามช้อนนะครับ ประมาณ
เมื่อไงนะ
นี้
ได้เลยนึงเหรอ
มัน
มาโอ้ปวดดีเนาะ
เดี๋ยวรสชาติมัน
เป่าเปิดเป่า
กูตาแกงนี้ให้เต็มถ้วยกันเลยนะ
เต้าหวย
กินไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวมึงทำได้
ลมรูตานี่เลย
บีบบีบ
เราเราคัดใหม่ครับ
บิดป้องนะกิดเออ
เอาผมผมแป้ง
หวานไหมครับ
ระวังสนิมนะ
คนอื่นอาจจะไม่ทราบนะครับว่าหวานหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยะหวานมากเลย
ตาหวานใช่ไหมก็งัดงัดงัด
กูไม่เคยทำหรอยะ
เต้าหวยเต้าหวย
เพราะฉะนั้นไอ้วานิลาเราไม่ต้องเทก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแต่งตอนตอนเสร็จ
นอนยะบูเป๊ะ
ที่บ้านมันมีไง
ที่บ้านมันขายโรตีครับ
เต็มเลยยะ
เอาไปเปิดประตูขึ้นมาหน่อย
ยะรูนายแคบว่ะ
ชอบรูแค่เหรอยะ
ไม่ที่จริงมันต้องเจาะมันต้องเจาะสามรู
อ๋อมีอีกรูเหรอ
มันต้องเจาะสามรูทั้งหมด
ได้นะ
อ่าอาจารย์
โอเค
เปิดเองคนเดียวเลย
พี่ที่กัน
ได้เลย
มันไม่ได้ทูดเหล่า
พวกเราอย่าไปแกล้งยะเยอะนะครับ ยะทำเพื่อคอนเสิร์ตเราห้าพันนะตัวเลือดออกเลย
โปยังว่าตูดแคบเลย
เจาะตรงนี้นะตรงกลางคือหนึ่งสองสามแล้วก็รูระบายก็ออกแล้ว
แล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่า
นี่
แล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่าสองเศษหนึ่งส่วนสี่
เขาเม้นยาดีอยู่นั่นนะ
น้ำเปล่าอยู่ข้างหลังครับ
อยู่หลังมึง
น้ำเปล่าอยู่ข้างหลังครับเท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ในนี่แล้วไม่ใช่นี่แล้วไอ้โดโด
นี่ตีนึงนี่ตีนึงนี่
เดี๋ยวนึงหัวเลยแบบ
ตังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
น้ำเปล่า
ตรงตรงด้วยตวง
ต้องอันนี้ก่อน
ตรงอันนี้นะ
เออใส่ในไหนอาจารย์น้ำเปล่านี่
ก้มเบือนก้มนู้นยิบ
เส้นหนึ่งต้นสี่มันเพื่อเรา
ในหนึ่งสองสี่ก็นวดกันเหล็กสุดนะ
มันใจผมผม
นุ่ม
นู่นนู่นนู่น
ไอ้นี่ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเลย
น้ำเปล่า
ใช่เหรอ
โอ้แยกกันช่วยมาต้มมันเหนียวก่อนเดี๋ยวก่อนรวมกัน
ซึ่งเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราต้องไปตั้งนะเราต้องเซ่ได้ทุกอย่างนะ
พกถ้วยอันโรเราแต่เดี๋ยวโควิด
ต้องไปตรงนี้หนึ่งต้นสี่
เพราะว่ามันซ้ำซ้ำมันนะเออมันมันว่า
โอ้ยเบาเต้าวีคูณ
หยอดตั้งแต่เบอร์เตอร์ไม่โตก
ครับ
หัวหนุ่มบูดนี่
นี่จ้ามาใช่ไหมเอ้ยจ้อง
ไม่
ไม่ไม่ครับบูธ
ลองรูปเรือ
อ๋อเออ
น้ำเปล่าสองที่หนึ่งต้น
ตาได้ปะนุ
ใช่แล้วนี่ใช่แล้ว
โอ้ผมก็อาจจะเอามือทำการเลียดไอ้นี่เอางี้นะครับเรียบร้อย เกลี้ยงกึบ
ขี้มือขี้
นี่ตวงตวงขั้นตอนการตวงตาม
โควิด
นี่ครับ
ใต้กันตวงขั้นตอน
อ่า
อ่านี่ห้านี่คือตัวที่ห้านะครับอันนี้คือตัวที่หก
นี่ ครับ
ปลุกแข่งน้ำ
จะคิดว่ามันอร่อยนะครับ
ใครคือจาทิตครับ
ครับครับผม
คุณชาคริตครับ
ครับผม
วันนี้จะมีเมนูอะไรมา
เนี่ย
วันนี้เป็น
พอเดี๋ยว
เต้าหวยครับ เป็นส่วนผสมที่ได้มาจากฮอกไกโดนะครับ
ฮอกไก
อันนี้ไหม
ประเทศบรูไน
ส่วน มันกินตะกินส่วนซีกับมันนั่นแหละ
ใช่
เชฟวักเหล็ก
เจ๊ฮะ
เชฟควยเหล็ก
เชฟวักเหล็ก
ไอ้นะเชฟควยเหล็กเลยเหรอ
ปกติมันใช่นี่เขียน
ตามกับ
อยู่อยู่ในโฆษณา
ไม่มันได้อันเดียวเหรอ
ครับ
ตัวอันไหนของเหลวตัวอันไหน
ก็ตักขึ้นเราไปจอนนะ
เออตักขึ้นกลับไปอัน
ของเร็วของเร็ว
ไหมพอเมื่อกี้เขียนก็มีใช่ไหมคะ
โลตักกลับไปอันหนึ่งโล
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ยังครับ
อันนี้ไม่ใช่นะ
ของเหลว
ของเหลว
ใช่ไหน
เนี่ยของเหลว
อ่า
อันนี้
นั่นเป็นปุ้ง
นี่อันนี้อันนั้นปุ้งพี่
สองครับสองถ้วย
แล้ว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 
ถ้วยนี่หนึ่งถ้วยนี่สองถ้วย
เย็ดเป็ดเตะครับ
ผม
แน่นอนกูบอกแล้วอันนี้มึงไม่เชื่อกู
มันรัวนั้นเหล็กว่าไอ้ไม้บอดมึงเตี้ยงกูเตียนดิมึงอันปิด
เรา จะทำตามสัญญา
อันนี้นี่นี่นี่ต้องตัวตวง
จัดไปเลยครับคุณชาคริตครับ
เกมไหนครับไปเกมไหนครับอาจารย์
คือผมอยากจะบอก
ขีดแดงสองถ้วยตวง
บอกกับ
ขีดแดง
สองครับสองครับพอดีสอง
เย้
มันอะไรวะ
มันสามเท่าใส่สามสามสามอัน
ใส่ใต้ตาม
แสดงเอาน้ำไม่พอปดลองไปเอาน้ำเลย
ไอ้พดน้ำหน่อย
น้ำเยอะเลยนี่
ไม่
หมดไปกับหนุ่มเยอะแล้วสิ
อะไรเลยเยอะ
น้ำ
อืม
อืมวุดมิง
มีซี่ใช่ไหม
คุณชาคริตครับ น้ำนี้ไม่ทราบว่าเรา
มันก็
นำมาจากไหนครับผม
อีกตัวยังกัดบอลอะไรใช่ไหม
ลุ่มแม่น้ำมูล
โอ้ย
น้ำคงคา
นี่ตัดเลยนี่ใช่ตัดเลยนี่นี่
สามสามทีสามที
เนี่ยแต่เนี่ย
เอาตีเลย แล้วก็
คุณแจ็คครับในขั้นตอนต่อไป
หนึ่งส่วนสี่สามครั้ง
ไอ้จีใส่สองคนเลยเนี่ย
ไหนได้นะ
หนึ่งส่วนสี่สามครั้ง
มึงดูไอ้นึงดนตรีอยู่ไหน
นั่นน่ะหนึ่งส่วนสี่
นี่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้มี
อ่านี่
สามตี
สามครั้ง
หนึ่งส่วนสี่นะครับ
หยุดหยุดครับหยุด
ตั้งก่อน
แป๊บหนึง
หนึ่งส่วนที่ผมหนึ่งส่วนที่
นี่ก่อน
ได้ไหม
ไหนหนึ่ง
รัวรัวไอ้ปอดรัว
เออนั่นนะมึงกันเหรอ
ได้แต่ไหนวะ
ได้ต้องคนที่
มันได้หนึ่งไง
โอเค
เอ้ยหนึ่งส่วนที่หนึ่งส่วนที่ผมไม่ได้หนึ่งเว้ย
อะไรหนึ่งดนตรีบวกหนึ่งดนตรีบวกหนึ่งดนตรีก็ได้สามดนตรี
มาจากวันหนึ่งหนึ่งคนที่หนึ่งคนที่ได้
ไม่ตามตามดนตรีนี่ดูแล้ว
สาม
ปอส่วนนั้นเท่าเดิมแต่ว่า
ไม่ใช่คูณ
ก็นึกว่ามันปกติกันไง
แล้วบวกที่ก็เลยได้ได้หนึ่ง
หนึ่งส่วนร่องร่องคนไม่ได้ได้แต่
ครับผมคุณแจ็คพี่ครับในตอนต่อไป
ได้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 
ไม่ได้แต่กับหนึ่งไง
อ๋อได้ครึ่งหนึง
นี่ซ่องอันลูกอย่าไปอวดนะ
ตามตาม
จำเลย
อ่าจบแล้ว
ซอง
ซองเลยนี่ซองเลย
ซองเลยลองได้ตามมัน
เกือบล้นเลย
น้ำตาลได้หนึ่ง
โอเคได้ได้อุ้ยปอด
ก็เทลบเลยเผือน
ไม่ไม่
นี่ใช่ไหมไอ้นุ่มน้ำตาลได้อยู่ไหนวะ
ดี
หนึ่ง
อ๋อ
ได้ได้
เก๊เก๊
วัดตวง
อ่า
เราเราคนแบบร่างเนี่ยเลยดิได้แล้วคนแบบว่ามันโตแบบ
เดี๋ยวผมจะให้เป่าผลไปอีกที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เป็น
เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวไม่ตรงดิแบบ
คุณได้ดีครับ โซ่แน่นมากเลยครับ
นี่ยังไม่ได้เลยไหม
แสดงว่าฉีดยา
อาจารย์คะอาจารย์คะมึงไปถามอาจารย์ได้เหรอว่าคุณ
ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่ม อันนี้ไม่เคี้ยว
ไม่เคี้ยวแกเอามา
นะคะแต่น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเกลือมาตั้งไว้เลยแต่เธอก็ดู
ยานะ
ครับตอนนี้ยังขาดน้ำตาลกับเกลือนะครับ เพราะว่านี่คือน้ำเปล่า
ทำต่อเลย
อันนี้คือนมข้นจืดนะครับ อันนี้คือนมข้นหวานแล้วก็อันนี้คือผงวุ้น
กลุ่มนี้ช่างเสร็จยังถ้าเสร็จแล้วก็กลุ่มเพื่อนช่างต่อ
และเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน
ผมเป็นคุณแจ็คครับ
มุมนี้มันมืดมุมนี้มันมืด
นี่เลยนะฮะ
มุมแม่งแสงนะครับ
เมื่อเราได้วัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ยังขาดน้ำตาลกับเกลือนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ
ครับผมเชิญหน้านี้นะครับคุณแจ็คครับ
ครับผมคุณเจ็บนี่ครับ
ครับผมวันนี้
หนึ่งจดจานจดจานแน่ยั
หนึ่งส่วน จะกินจวนที่อ่ะพี่เลย
สามสาม
สามสามที่
นี่จะเป็นเกลือจาก
ทิเบตครับ
ทิเบต จุด
อันนี้
เสียวเอ้ยจุดสูงสุด
คือ จุดสูงสุดของทิเบตเลยเกลือนี้เราได้มาจากน้ำ
น้ำน้ำรอยตีนวัว
ถูกต้องครับ
เอ้ยจามารี น้ำน้ำน้ำอุ้มตีนจามารี
ถูกต้องครับ
เป็น
เราจะได้เกลือแร่ที่ดีต่อแคลเซียม
ดีต่อแคลเซียมเกี่ยวเลย
สาบานเอาไปก่อน
น้องปลาเร็ว
อะไรอะไรเอา
ต้องรอและชนะ
อีกร่อง
น้ำตาลนะ
ก็
เออ อีกสองครั้ง
น้ำตาลเอาไปแล้ว
โอ้ยสองครั้งเลยเหรอ สุดยอดเลยเพื่อน
ยังไม่ไหวหรอก
ยะเอาส่วนเกินออก นั่นแหละ
ว่ากิม
อ๋อเจอเจอไอ้ไอ้เจอ
เออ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 
แกบอกว่าจอนพูดเนอะ
ได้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 
ฮะแกบอกว่าจอนพูดเนอะ
ปาด
มาปาด
น้ำตาลนะน้ำตาลนะ
ไปแล้วไปแล้ว
พูดกลางด้วยนะคุณจะคลิป
อ่ะ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ส่วนผสมกำลังที่จะพร้อมแล้วนะครับ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับ
เออช่วยบอกชื่อส่วนผสมอีกสักครั้งได้ไหม
อันนี้คือนมข้นหวานนะครับอันนี้คือนมข้นจืด
ครับผม
ต้องใช้ยี่ห้ออะไรครับ
น้ำเปล่านมข้นหวานนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
ฟอคอนครับเกี่ยวฟอคอน
ฟอคอนนะครับอ๋อยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับนมข้นจืดนี่ยี่ห้อ
แล้วก็
เดียวกันครับ
เดียวกัน
อยู่ครับ ผมเป็นพิธีกรอันนี้ครับผม ส่วนน้ำนี่จากลุ่มแม่น้ำไหนครับผม
ถูกต้องลุ่มแม่น้ำปีครับ เพราะว่าเราได้น้ำนี้มาจากบรรพบุรุษนะครับ
อ่าครับผม
เป็นน้ำที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกนะฮะ
อ่า
น้ำเปล่านี่ใช้ไม่ได้นะครับ
ความความรู้สึกอะไรครับผม
แล้วนี่มันคือน้ำอะไรครับ
เสียวครับ
ครับผมส่วน
อันนี้คือหัวเชื้อ
น้ำปลากัด
อันนี้แต่
ที่ดองไว้เป็นปี
แต่งกลิ่นนะครับวานิลา
วานิลา
ว่านี่ลา
ยี่ยี่ห้อวินเนอร์
ยี่ห้อวินเนอร์นะครับ
ผู้ชนะครับผม
ผู้ชนะครับ
ก็แล้วแต่เล่น ต่อไปนะครับผม
ต่อไปคือ
จะเปิดให้ดม
ผง
วุ้น
วุ้นนะครับผงวุ้น
ต้องบอกคีย์ก่อนนะครับ
อ่าอ่าแล้วก็อันนี้คือ
วุ้นสะกดยังไงแล้วครับ
ฟุตสล
วอแหวนวุ้นสะกดยังไงครับ
โวแหวนระอุนอหนูไม่ถูกครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
อุ้ย
ถูกต้องแล้ว อันนี้คือ
พวกเราไม่ใช่เอกภาษาไทยนะครับ
น้ำผลไม้นะครับยี่ห้อ
แต่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ
มาลีครับ
ฟุตสลัด
มารีนี่ก็ดีไหมครับผม
มีฮะมีฮาลาด้วยครับ มีฮาลา
มีฮาลาลด้วยครับ
อ่า
ได้
อันนี้คือถูกหลัก
โครงการหมูตัวแรกเป็นยังไงบ้างครับ
เพลงนะครับ
เดี๋ยว
ห้าล้าน
เจอกับคลิปต่อไปครับผมแต่ส่วนตัวต่อไปครับ
แล้วก็ อันนี้คือน้ำตาลนะครับ แล้วก็อันนี้คือเกลือ เกลือนี่สามช้อนนะครับ เพราะว่าเราใช้ส่วนผ
สามช้อน
สามเท่า
สามช้อนชา
สามช้อนชาครับ
เอ่อหนึ่งส่วนสามช้อนชา
หนึ่งช้อนใช่ครับ
หนึ่งส่วนสี่
คุณจะคลิปคุณจะคลิปยังไม่ตื่นใช่ไหมครับเช้านี้
หนึ่ง
ผมยันท่อมฮะ
โจทย์วิธีทำ
ครับผม ครับผม
อ่าโอเค
ต้องก่อนต้องก่อน.